เรามาดูตัวอย่างการวิเคราะห์ปัญหากันนะครับ ตรงนี้เป็นตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 1 จะใช้ plate สี่เหลี่ยม ซึ่งมีขนาดอะไรครับ1คูณ1ตรงนี้คือ 1 เมตร ตรงนี้ก็ 1 เมตร เงื่อนไขขอบเป็นอะไรครับ ตรงนี้ t เท่ากับ 0 t เท่ากับ 0 t เท่ากับ 0 3 ด้านนะครับ ข้างบน เดี๋ยวตั้งแกนก่อนนะครับ แกน y แกน x ข้างบนตรงนี้ fx เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ sin pi x นะครับ ก็คือมันจะเป็น 0 ที่ 2 ข้างนี้นะครับ แล้วก็มากที่สุดก็คือตรงกลางนะครับ ก็คือเท่ากับ 1 เราแบ่ง element ยังไงครับ เดี๋ยวแบ่ง element ก่อนนะครับ เอา element เอาสีเขียวๆก็ได้ เราก็จะใช้ element สี่เหลี่ยมก่อนนะครับ element สี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เราไม่ได้แบ่งแค่นี้ครับ เราแบ่งเยอะกว่านี้หน่อยหนึ่งก็คือเป็น4คูณ4นะครับ เป็น 16 element สี่เหลี่ยมนะครับ เอาล่ะ อย่างนี้ ตรงนี้ก็จะพบว่ามันมีอะไรครับ มี 16 element แล้วก็มี 25 node นะครับ 25 node ผมไล่เรียงอย่างนี้นะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วตรงนี้ก็ข้างบนผมมาเลยอย่างเร็วเลยนะครับ 21 22 23 24 25 element ก็เรียงอย่างนี้นะครับ 1 2 3 4 ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ 5 นี่นะ ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้ ตรงนี้เป็นปัญหาที่เป็นยังไงครับ ก็คือมีเงื่อนไขขอบเป็น non homogeneous Dirichlet อันนี้ผมเรียกว่า Dirichlet นะครับ ก็เอาบนtop edge แบบนี้ก็แล้วกัน ก็คือที่เหลือก็ตรงนี้ก็เป็น Dirichlet หมดเลยนะครับ t เท่ากับ0เนี่ย3ด้านก็เป็น Dirichlet หมด ก็เราก็จะดูตรงนี้ปัญหาเป็น non homogeneous Dirichlet ที่ขอบด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็น Neumann Robin นะครับ แล้วก็ดูว่าจะใส่เงื่อนไขขอบยังไง ตรงนี้เงื่อนไขขอบเป็นยังไงครับ ผมเขียนเมทริกแบบคร่าวๆนะครับ แบบนี้ก็คือตรงนี้จะเป็น 25 สมการนะครับ ตรงนี้ 25คูณ25 เป็นเมทริก อันนี้แบบทำมือนะครับ อันนี้แบบทำมือ คุณก็มีอุณหภูมิ 25 ตัวนะครับ T1 T2 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง T24 T25 นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับ มี heat generation นะครับ heat generation ก็คือตรงพวกตัว Q ตัวเล็กนะครับ ก็เป็น Q1 ก็ได้ เป็น Q1 Q2 มันจะต้องเอาเขาเรียกอะไรเอาเวกเตอร์มารวมกันน่ะจำได้ไหมตรงนี้ถ้ามันเป็นศูนย์หมดก็เลยง่ายหน่อยนะครับ มันเป็นศูนย์หมด เป็นศูนย์หมดเดี๋ยวผมเขียนสูตรให้ดูแล้วกันนะครับ ก็คือสูตรที่มันเป็นถ้าอย่างเงี้ยมันยูนิฟอร์มถ้ามันเป็นยูนิฟอร์มก็จะเป็น1ส่วน4นึกออกไหมครับจะเป็น1ส่วน4 Q A ของ element คูณกับ T นะครับความหนานึกออกไหมครับก็เป็น1ส่วน4 Q A E T ก็เป็น1ส่วน4 1ส่วน4เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเราก็เอามาทาบกันก็คือใน1 element เนี่ยสมมุติ element ที่1เนี่ยมีจุดไหนบ้างครับ element ที่1มี5แล้วมี6มี7อีกใช่ไหมครับมี7ก็สำหรับ element ที่1เนี่ยมันก็มี1ส่วน4 1ส่วน4แล้วมันก็จะมา1ส่วน4ตรงตัวที่6ตัวที่7อีกนึกออกไหมครับแล้วก็เนี่ยก็ทบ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 กันไปเรื่อยๆแต่โชคดีว่าตรงนี้มันเป็น0หมดแล้วก็บวกกับอะไรครับบวกกับ Q นะครับ heat rate นะครับ heat rate Q 24 Q 25นี่นะ โอเค เนื่องจากว่าไอตัวเวกเตอร์ตรงนี้มันเป็นศูนย์ไปแล้วก็ไม่มีเราก็ไม่ต้องไปอะไรแล้วก็เราก็ apply boundary condition ทีนี้เราไปดูนะครับว่าหน้าตาของระบบสมการมันเป็นยังไงนะครับที่มีตัวเลขด้วยนะครับไปดูรูปภาพต่อนะครับ โอเคเราก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการกำหนดเงื่อนไขขอบก็คือมีอยู่3กรณีด้วยกันก็คืออะไรครับรู้ T รู้ Q หรืออะไรครับรู้ความสัมพันธ์ระหว่าง T กับ Q นะครับตรงนี้แต่ละโหนดก็จะเห็นว่าเนี่ยมันมีการกำหนดเงื่อนไขเป็นไปตามเนี่ย1ใน3แบบตรงนี้เห็นไหมครับจุดที่สำคัญก็คืออะไรครับตรงนี้ครับขอบด้านบนตรงนี้ขอบด้านบนตรงนี้นะครับนี่คือขอบด้านบน เราก็ใส่ค่าพายต่างๆเข้าไปพาค่าไซน์พายส่วน4อะไรเนี่ยไซน์พายส่วน2นะครับก็คือตำแหน่งที่ x มันเป็นยังไงครับเอาผมวาดให้ดูนิดนึง ถ้าเราแบ่ง element แบบนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ 0.25 0.5 0.75 ใช่ไหมครับนี้1นี้0นึกออกไหมครับไอ้ตรงเนี้ย0ค่า x นะครับอันนี้คือค่า x อย่างเดียวค่า x นะครับ x เท่ากับนะครับเนี่ยเงี้ยไปเรื่อยๆเราก็มาใส่ค่าตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็ค่า q ก็ติดไว้ไม่รู้อันไหนที่รู้อุณหภูมิก็ต้องไม่รู้ q อัตราการรับความร้อนหรือว่าในกรณีที่มันเป็นโหนดที่อยู่ข้างในเนี่ยโหนดที่อยู่ข้างในมันจะกลายเป็นอัตราการผลิตความร้อนเป็นแบบจุดนะครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเบอร์อะไรบ้างเนี่ย เบอร์เนี้ยเบอร์เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 17 18 19นะครับก็คือตรงเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยพวกเนี้ยเป็นอัตราการก่อกำเนิดความร้อนแบบจุดซึ่งมันไม่มีเห็นไหมครับเนี่ยมันไม่มีไอ้เนี่ยเนี่ยสามแถวไอ้สามชุดเนี้ยนะครับมันไม่มีนะครับถ้ามันมีคุณก็ต้องใส่ตัวเลขเข้าไปเป็นอัตราการก่อกำเนิดความร้อนแบบจุดส่วนอัตราการก่อกำเนิดความร้อนที่มันเป็นเชิงปริมาตรเนี่ยมันเป็นศูนย์เราก็เลยไม่มีเวกเตอร์ไอ้ตัวที่มันเป็นอัตราการก่อกำเนิดความร้อนของไอ้เชิงปริมาตรนะครับมันก็เลยเหลือแค่นี้แล้วเราก็แก้สมการออกมาได้นะครับ